นี่ ดูคนนี้ไว้ ชื่ออะไร <laughs> ฮะ
กับครอบครัวมีความสุขมากๆนะครับท่านรอง
ชื่ออะไร ไม่รู้ ไม่รู้นะคะ <laughs> กินข้าวค่ะ ไม่รู้ก็กินข้าวค่ะ มื้อเช้า กลางคืนบอกดิ้นอะอำ ดิ้นทั้งคืนเลย นอนดิ้นค่ะ แล้วกินข้าวก็หลับตา หลับตากิน เป็นอย่างนี้ตลอด วันนี้เงินเดือนออกแล้วนะ วันนี้หวยออกด้วย อุ้ย หัวเราะ หัวเราะ <laughs> หวยออกนะจ๊ะ รู้ไหมจ๊ะ เอามาเช็ดตาก่อน หยอดตาให้ ตาแห้ง ให้ใบ้หวยหน่อยได้ไหม ได้ไหม ได้ป่ะ ไม่ได้ ไม่เล่นด้วย ไม่ชอบเล่นหวย แต่ชอบเล่นไพ่ ใช่ป่ะ <laughs> ฮะ อ่ะ อ้ำ เออ เออ อร่อยไหม อร่อยไหม รู้จักคนนี้ไหม รู้จักคนนี้ไหมเนี่ย คนเนี้ย มอง รู้จัก รู้จักไหม ชื่ออะไร ลืม รู้จักแต่ลืมชื่อ หูดี ตาดี ความจำไม่ดีอย่างเดียว ใช่ไหม จำไม่ได้อะไรเลย เนี่ย ชื่อสมอะไร เออ สมจิต จำได้แล้ว สวยไหม สวยเหมือนใครอ่ะ เหมือนยายนันป่ะ เหมือนกันไหม ไม่แน่น่ะ เธออะ เห็นยายนันนะ อ่ะ ล้อเล่นขำๆ